แคลเซียมเนี่ยเป็นตัวที่ perfect ที่สุด และดีที่สุดในท้องตลาดนะคะ มีท่านใด ยังไม่เคยเห็นแคลเซียมเราไหมคะ แคลเซียมของเราเนี่ยข้างในจะเป็นผงสีขาวๆนะคะ เวลาเปิดแล้วเนี่ยให้ปิดเข้าปิดให้สนิท แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นผงอย่างนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้นะคะ ก็เอาช้อนชา 1 ช้อนชา ผสมลงไปในเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ เช่น บางคนกินนมกินน้ำถั่วนมถั่วเหลืองกินน้ำธัญพืชกินอะไรก็ได้ ผสมลงไปได้เลย ห้ามผสมแคลเซียมลงไปในเหล้าและกาแฟและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด นะคะ ขออย่างเดียว เพราะว่าแคลเซียมห้ามอยู่กับกาแฟ มันจับกันแล้วก็มันได้ตะกอนนิ่วนะคะ ห้ามกินแคลเซียมพร้อมกับหน่อไม้นะคะ ไม่ work นะคะ เพราะฉะนั้นในคนที่กินหน่อไม้อยู่นะคะ ให้หน่อไม้มันย่อยไปก่อนสัก 2 ชั่วโมง เราค่อยกินแคลเซียมนะคะ จะได้ไม่เกิดตะกอนนิ่ว อันนี้คือแนะนำแต่แคลเซียมของเราเป็นแคลเซียมยี่ห้อเดียวในท้องตลาดที่ท่านกินเท่าไหร่ก็ไม่เป็นนิ่วนะคะ ถ้าไม่กินหน่อไม้นะคะ เพราะว่าท้องตลาดเนี่ยในเราที่เราเห็นมันก็ทั้งที่คุณหมอจ่ายมา มันจะเป็นแคลเซียมตัวที่ถูกมากๆเลยนะคะ การดูดซึมจะดูดซึมแค่ 30% เท่านั้น หมอเลยต้องจ่ายเยอะไว้ก่อน จ่ายที 1,500 มิลลิกรัมนะคะเพราะดูดซึมได้ 30% ก็ดูดซึมได้ 450 อีก 1,000 มิลลิกรัม ไปไหนอะคะ อยู่ในเลือด รอไตขับทิ้งนะคะ ถ้าไตขับช้าเป็นไงคะ เป็นนิ่วอยู่ในไต นะคะ ไปกองอยู่ตามขอบกระดูกเพราะว่ามันเป็นแคลเซียมอยู่ในรูปแบบที่ร่างกายใช้ไม่ได้อะค่ะ มันส่วนมันไม่ได้อยู่ในโครงสร้างที่ร่างกายจะเอาไปสร้างกระดูก แต่แคลเซียมของเราเนี่ยเราทำออกมานะคะ ให้มันอยู่ในรูปแบบที่มันจะต้องสร้างกระดูกได้ทันทีเลย เขาเรียกว่าเราทำ amino acid chelate ในตัวของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านดูด้านข้างเนี่ยเราจะบอกเลยนะคะว่าแคลเซียมให้ทำอะไร แมกนีเซียมให้อะไร แล้วก็แมงกานีสมีโบรอน แล้วก็มีวิตามินดีด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านไปดูแคลเซียมของยี่ห้ออื่น ไม่มีใครเหมือนเรานะคะ เราต้องใช้ 5 ตัวนี้ในการสร้างกระดูก ถ้ามีไม่ครบ 5 สร้างไม่ได้ ถ้าไม่ใช่รูปแบบฟอร์มนี้ก็สร้างไม่ได้เช่นกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งแคลเซียมตัวนี้เนี่ย มันสามารถมากเลยทำให้เด็กสูงวัย ท่านไปหาเลยนะคะ ครูประถม เด็กประถมประมาณสักป.5 นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กกำลังตัดสินใจว่าเด็กจะสูงหรือเด็กจะเตี้ย สังเกตไหมคะ คือเด็กช่วงประมาณ 10 ถึง 14 ขวบ เป็นช่วงที่ร่างกายกำลังจะขึ้น ถ้าจะสูงสูงช่วงนี้ ถ้าเตี้ยคือเตี้ยเลยนะคะ จะบิวให้ทัน ผู้หญิงถ้าจะบิวให้สูงก่อนประจำเดือนมา เด็กผู้ชายก่อนหนวดขึ้นนะคะ แล้วออนการันตีเลยว่าสูง เพราะว่า ให้ทานแคลเซียมแล้วนะคะ วันหนึ่ง2 ช้อนชาต่อวัน ในเด็ก 1 ช้อนชาต่อ 1 มื้อ วันหนึ่ง2 ครั้ง เติมไปในอะไรก็ได้ ยาคูนมเปรี้ยว อะไรก็ได้ 1 ปีนะคะ ลูกค้าอันสูงได้6นิ้ว2ปีผ่านไป น้องสูงได้1ฟุต จากเด็กที่แบบตัวแค่อกเราอะค่ะตอนนี้เนี่ย บวกไปอีก30เซนเดี๋ยวนี้น้องสูงน้องอายุ12สูงได้เกือบ170แหละ นะคะถือว่าพ่อแม่พอใจ <laughs> จริงๆบ้านเขามีกรรมพันธุ์สูงแต่น้องไม่มีแนวโน้มจะสูงเลยน้องจะไปทางพ่อเพราะพ่อเนี่ยพ่อเตี้ยแต่แม่หุ่นดีนะคะตอนนั้นแม่ก็กังวลมากเลยเพราะว่าน้องไม่มีแนวโน้มกลัวน้องไปทางพ่อน้องอีกคนนึงเนี่ยเอาไปเจอเป็นลูกค้ายังเตี้ยอยู่เลยกินของเราแค่2เดือนเด็กสูงขึ้น2เซน ตอนนี้นะคะแม่สั่งเราไปกินอย่างเดียวนะคะเดือนละ10,000 กว่าบาท เจอลูกใครก็แล้วแต่แจกแคลเซียมให้ลูกกินนี่พิสูจน์เลยนะคะว่าเด็กคนนี้คือกินแคลเซียมยี่ห้ออื่นมา 2-3 ปีแต่พอกินของหยุดอนุนปุ๊บกินของเราแค่2เดือนสูงขึ้น2เซนนะคะตอนนี้แม่เขาฟันธงเลยว่าของเราใช่แน่นอนนะคะมีลูกของคุณครูดำน้ำนะคะชื่อของพี่กุ๋งกิ่งลูกเขาก็สูงขึ้นชัดเจนเหมือนกันนะคะกินมาหลายยี่ห้อพอกินแคลเซียมเราประมาณครึ่งปี1ปีลูกสูงขึ้นประมาณ6นิ้วก็คือประมาณครึ่งฟุตเพราะฉะนั้นแคลเซียมเราเป็นตัวถ้าท่านจะเล่นลูกค้าตลาดเด็กนะคะเล่นเลยค่ะเด็กควักเงินก่อนพ่อแม่นะออนเคยเจอเพราะออนเจอหน้าออนถามเลยหนูอยากสูงอยากเตี้ย ดาราทุกคนตอนนี้สูงหมดเลยนะคะ มีเคยเห็นดาราเตี้ยๆไหมคะไม่มีโอ้โห F4 นี่สูงแบบ180ไหล่หน้าซบมากเลยนะคะ <laughs> ถูกไหมเพราะนั้นเด็กผู้ชายเนี่ยใฝ่ฝันมากต้องสูงเด็กผู้หญิงเนี่ยเห็นเขาประกวดนางงามประกวดเทพีต้องสูงเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ตลาดเลยนะคะเพราะว่าถ้าเด็ก1คน1กระปุกคุณแม่อีก1กระปุกคุณยาย1กระปุกคุณตา1กระปุกเป็นไงคะ4กระปุกไปแล้วนะคะแคลเซียมตัวนี้โรคกระดูกพรุนหายเร็วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรารู้ได้ไงว่าดูดซึมเร็วไม่เร็วถ้ามีคนเป็นตะคริวนะคะหรือ เคยเจอใช่ไหมนั่งอยู่เป็นแบบ เกร็งที่ขาเลยนะคะเอาแคลเซียมเรา 1-2 ช้อนชาผสมน้ำเปล่า1แก้วแล้วให้กินเลยค่ะไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงตะคริวคลาย หรือใครที่กำลังปวดเมนปวดหน้านิ้วคิ้วขมวดหรือปวดไมเกรนขึ้นตอนนี้อยู่เลยนะคะเราจะมีตัวที่คลายกล้ามเนื้อได้ดีเพราะว่าเราเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมที่ดูดซึมเร็วนะคะ2ช้อนชาในน้ำ1แก้วใหญ่ๆนะคะแล้วดื่มเข้าไปเลยค่ะน้ำเปล่าๆถ้าจะต้องแก้ปวดไมเกรนกับเมนเดี๋ยวนี้นะคะ